สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับที่วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะ ที่พยายามเดินเดินนะคะ เพื่อที่จะหามุมที่จะเก็บภาพ ในคลิปสุดท้ายเนี่ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดมันก็ยังลงมานะคะ แต่ว่ามันยังไม่ลงให้สุดนะ มันทำให้มันมีแสงสะท้อน แต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ กี้กำลังจะบอกว่า ขอบอกเกี่ยวกับประวัติของวัดไชยวัฒนารามนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ายืนตรงเนี้ยจะพูดได้ค่อนข้างถนัดหน่อยนะคะ เมื่อกี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ตอนอยู่บนพระปรางประธาน ก็อยากจะบอกรายละเอียด แต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ คือทุกคนมุ่งหน้ามาที่นี่นะคะ ทุกคนอยากถ่ายภาพสวยอยาก ใกล้ชิดโบราณสถานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนก็คงไม่ค่อยอยากให้มีใครอยู่ในเฟรมนะคะ ที่เข้าใจ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยขึ้นไปถ่ายได้ในส่วนของตัวพระปรางใกล้ๆแค่นั้นนะคะ แต่ขอย้ำในส่วนของประวัติอีกทีหนึ่งว่า วัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณนอกเกาะเมืองนะคะ ที่จะไม่บอกว่ามันอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรนะคะ เพราะว่าเอาให้ง่ายๆและเข้าใจง่ายแล้วกันว่า สำหรับคนที่มาจากทางต่างจังหวัด หรือในกรุงเทพก็แล้วแต่นะคะ ที่จะมาวัดนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะวิ่งมาจากเส้นถนนสายเอเชีย มาทางสุพรรณมาทางเสนา มาทางปทุม หรือว่ามาทางแยกวัดวรเชษฐ์ก็ตามนะคะ หรือว่าคุณมาจากทางกรุงเทพแล้วเข้าเมืองผ่านเกาะเมืองมานะคะ ถ้ามาจากเกาะเมืองเนี่ย คุณต้องข้ามสะพานวัดกษัตริย์ตา อย่างที่กี้บอกเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้ไม่น่าจะเห็นนะคะ ไม่น่าจะเห็นเนาะ แต่ว่าในคลิปแรกที่กี้ทำไปอ่ะเราจะเห็นสะพานแล้ว สะพานจะอยู่ตรงเนี่ยหลังบ้านตรงนั้นที่บังอยู่นะคะ ซึ่งไม่เป็นไร ในคลิปแรกเราได้ทำไปแล้วว่าตรงไหนนะคะ แล้วเราก็เข้ามาจากทางเข้าตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีทางเข้ามานะคะ คุณข้ามสะพานวัดกษัตริย์ตามาแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้ามาตามทางก็จะถึงวัดไชยวัฒนาราม แต่ถ้าคนที่มาจากทางฝั่งนอกเกาะเมืองอยู่แล้วก็ ไปยูเทิร์นใต้สะพานวัดกษัตริย์ตา แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะคะ หรือบางคนที่วิ่งมาจากเส้นด้านในอยู่แล้วก็เลี้ยวขวาได้เลยนะคะ มาไม่ยากค่ะ วัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว ตั้งแต่ก่อนมีบุพเพสันนิวาส fever เราก็เป็นวัดที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับวัดชัยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้แดดเริ่มร่มแล้วนะคะ กี้จะเดินไปอีกสักนิดนึงนะคะ ให้เห็นในส่วนของพระปรางวัดไชยวัฒนารามนะคะ ชัดๆนะคะ คือ ที่นี่ที่พระปรางวัดไชยวัฒนารามแห่งนี้นะคะ จะมีปางใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือปางประธานเนี่ยหนึ่งองค์แล้วนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 รวมทั้งพระปรางประธานด้วยก็เป็น9นะคะ แต่ว่าที่เห็นเหล็กอยู่ตรงด้านหลังตรงนั้นเนี่ยเขากำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ในส่วนของ เจดีย์ที่อยู่รอบพระปรางนะคะ ซึ่งก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็งานพวกนี้ก็เป็นงานฝีมือค่ะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจดีย์ตรงนั้นเห็นไหมคะ เห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมคะ เห็นต้นไม้ต้นนั้นไหม ก็จะมีเจดีย์อยู่ตรงนั้นอยู่หนึ่งเจดีย์เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เจดีย์ตรงนั้นแหละค่ะ ที่เป็นที่บรรจุอัฐิพระบรมอัฐิของ เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรหรือว่าเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าท่านคือใครนะคะ ท่านเป็น วังหน้าแล้วก็เป็นคนที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ซึ่งมีเรื่องราวใน YouTube ในเว็บไซต์อยู่แล้วนะคะ ทุกคนไปหาได้อยู่แล้วนะคะ ท่านมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเห็นไหมคะ จะเป็นในส่วนของพระอุโบสถเขาไม่ให้เราขึ้นไปนะคะ ไม่ให้เราขึ้นไปบนนั้น เขาก็อาจจะกำลังบูรณะกันอยู่นะคะ แต่ว่าฐานสูงมากนะคะ แล้วก็ มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางตรงนั้น2องค์นะคะ กลับมาที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2173 กล่าวว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ เขาบอกว่าสร้างเนี่ยเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระราชมารดา ซึ่งบ้านเดิมของพระราชมารดาอยู่ตรงนี้นะคะ พอพระราชมารดาตายก็สร้างวัดชัยขึ้นมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กษัตริย์ในสมัยอยุธยาทุกพระองค์ก็มาบำเพ็ญพระราชกุศลที่นี่กันเรื่อยๆนะคะ ต่อมาเนี่ยในส่วนของ เดี๋ยวนะอ๋อมันมีประวัติอยู่อีกอันนึงนะคะ เกี่ยวกับสมเด็จกรมดำรงราชานุภาพนะคะ ท่านบอกว่าจริงๆแล้ววัดเนี้ย ไม่ได้สร้างเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพระราชมารดาของพระเจ้าปราสาททองนะคะ แต่เป็นการสร้างเพื่อประกาศชัยชนะว่าสยามได้ชนะ เขมรหรือขอมนะในยุคนั้นนะคะ แล้วก็สร้างเจดีย์วัดชัยเนี่ย ขึ้นเป็น เพื่อเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่จะแบบประกาศให้รู้ว่าเราชนะขอมนะคะ เขาให้สังเกตดูจากสถาปัตยกรรมของเจดีย์พระปรางประธานนะคะ จะเป็นแบบขอมนะคะ ได้รับศิลปะมาจากขอมนะคะ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือที่วัดชัยวัฒนารามแห่งนี้นะ เคยเป็นที่พระราช ประกอบพระราชพิธีพระบรมศพนะคะ ของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ ที่นี่ด้วยนะคะ ก็ สวยงามนะคะ นี่คือประวัติ นะคะ ประวัติที่เขา มีอยู่ในสื่อทั่วไปนะคะ ใน Google อะไรเงี้ยก็มีนะคะ จะมีประวัติอันนี้บอกอยู่นะคะ กี้ก็ อ่านแล้วก็มารวบรวมย่อให้ทุกคนเข้าใจได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้นนะคะ ก็ในส่วนของวัดชัยวัฒนารามนะ ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ 4 ตอนเต็มๆสำหรับที่นี่นะคะ กี้ใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายชั่วโมงแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าทำคลิปเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ แต่มาที่นี่จริงๆเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนนะคะ ในฐานะคนอยุธยาก็ภาคภูมิใจอยู่แล้วนะคะ ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็อยากให้ที่นี่เป็นที่รองรับต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ สำหรับในส่วนของกีรตาพาตลอนในคลิป วัดไชยวัฒนาราม ในวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม 2563 นะคะกี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ เราจะ ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ภายในประเทศก็ต้องเที่ยวกันเองนะคะ อยุธยาเองก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะคะ เห็นมีนักท่องเที่ยวมาบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าคงจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ยังอยู่ในเมืองไทยนะคะ ก็โอเคนะคะ สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ใน EP ต่อไปนะคะ ว่ากีรตาพาตลอนจะพาเรา ไปที่ไหนนะคะ เที่ยวสบายๆสไตล์กีรตาพาตลอนนะคะสะพายเป้แบบ backpack ไปง่ายๆนะคะ เที่ยวง่ายๆนะคะ แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆนะคะ คุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดเลยนะคะ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ